ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่และสูงสุดเราสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ที่พวกเราทั้งหลายเข้ามาอยู่จำพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อที่จะฟังถ้อยคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำเราเปิดเผยสำแดงถึงความล้ำลึกในความจริงของถ้อยคำของพระองค์ในข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้กับพวกเราเรียบร้อยไปแล้วและสิ่งที่พระองค์ได้ทรงบอกเราถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสำแดงถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์เราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เรามาต่อในหนังสือยอห์นบทที่13ข้อที่18นะคะสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันเรื่อง การ ล้างเท้าให้กับสาวกพระเยซูล้างเท้าให้กับสาวกเป็นการเล็งถึงการเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าพระเยซูคริสต์บอกถ้าพวกสาวกไม่ยอมให้พระเยซูล้างเท้าก็ไม่สามารถมาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ได้ลักษณะเหมือนกับว่าพระเยซูเนี่ยเต็มใจเปิดบ้านให้ ผู้คนได้เข้ามาในบ้านของพระองค์บ้านของพระองค์คือสวรรค์ แล้วก็ถ้าใครก็ตามยอมรับแล้วก็ยอมรับคำเชิญเข้ามาในบ้านของพระองค์ก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันกับพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเยซูเล็งให้เห็นแล้วก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับสาวกได้รับรู้แล้วก็เหมือนกับเป็นการพยากรณ์เป็นการบอกล่วงหน้าถึงสิ่งที่พระองค์จะมากระทำในอีกไม่ช้านะคะตอนที่พระเยซูทำนี่คือพระองค์ก็ยังคงอยู่บนโลกใบนี้ยังประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ยังไม่ได้ ทำสิ่งที่พระเจ้าพระบิดาได้มอบหมายไว้สำเร็จแต่เป็นการบอกล่วงหน้าให้กับชาวยิวในยุคนั้นได้รับรู้ถึงความจริงว่า สิ่งที่เขาผู้ที่เขารอคอยคือพระมาสีหาได้มาถึงแล้วคือตัวพระองค์เองที่จะทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จก็คือทำให้มนุษยชาติสามารถคืนดีกับพระเจ้าได้นะคะวันนี้เรามาต่อข้อที่18เราไม่ได้พูดถึงพวกท่านสิ้นทุกคนเรารู้จักผู้ที่เราได้เลือกไว้แล้ว แต่จะต้องเป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่าผู้ที่รับประทานอาหารของเราได้ยกส้นเท้าใส่เราเราบอกท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้ก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพื่อว่าเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วท่านจะได้เชื่อว่าเราคือผู้นั้น ทุกอย่างที่พระเยซูบอกล่วงหน้าเหตุผลเดียวคือเมื่อเกิดขึ้นและตอนที่พระเยซูบอกเนี่ยสาวกไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าพระองค์กำลังพูดถึงเรื่องอะไรแต่พระเยซูยังคงยืนยันว่าที่พระองค์พูดไว้ล่วงหน้าเพื่อว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นสาวกเหล่านั้นจะได้นึกขึ้นได้ว่าอ๋อพระเยซูได้พูดไว้แล้วแล้วพระองค์คือผู้นั้นคือพระมาสีหาเป็นพระเจ้าที่พระบิดาได้ส่งมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งนะคะทรงรู้ทุกสิ่งเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะแล้วพระเยซูก็บอกว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือตอนที่พระเยซูล้างเท้าให้สาวกคือใครที่ยอมรับ การปฏิบัติจากพระองค์เนี่ยคือให้พระเยซูล้างเท้าเขาก็จะเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ภาพนี้เนี่ยหลายคนอาจจะ นึกออกไหมคะเวลาประเพณีของชาวยิวเนี่ยคนที่จะเข้าบ้านแขกเหรื่อมาเนี่ยแขกเหรื่อที่เดินทางมา เยี่ยมเยียนแล้วถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยเต็มใจให้แขกคนนั้น เข้ามาในบ้านเขาก็จะให้คนใช้เอาน้ำมาล้างเท้าให้เพื่อเชื้อเชิญให้เข้าบ้านหรือตรงที่พระเยซูได้ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างก็คือตัวเจ้าของบ้านเองยินดีมากเลยที่จะต้อนรับแขกเหล่านี้เนี่ยให้เข้าบ้านเล็งถึงความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าปรารถนาที่จะต้อนรับมนุษยชาติทั้งหมดบนโลกใบนี้ให้เข้ามาสู่สวรรค์ เป็นแผนการจริงๆเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ในยอห์นบท3ข้อ16ที่พระเจ้าบอกพระองค์ทรงรักโลกนี้ยิ่งนักคือโลกนี้คือมนุษยชาติทั้งหมดบนโลกใบนี้ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่พระเจ้าปรารถนาให้เขาพินาศพระองค์ต้องการให้ทุกคนได้รับความรอดพระองค์ทรงเชื้อเชิญมาประกาศเรื่องความจริงในถ้อยคำของพระเจ้าว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถไปสวรรค์ได้คือมาทางพระเยซูคริสต์ถ้ามนุษย์คนหนึ่งคนใดไม่ยอมมาทางพระเยซูคริสต์หรือไม่ยอมเชื่อไม่ยอมรับ คำเชื้อเชิญจากพระเจ้าเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าหรือเข้าไปในสวรรค์อยู่กับพระองค์ไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของตัวเองดังนั้นพระเจ้าก็เชื้อเชิญอยู่ตลอดเวลาทำไมเรารู้ว่าพระเจ้าเชื้อเชิญตลอดเวลาตั้งแต่สมัยอดีตผู้เผยพระวจนะก็เผยพระวจนะมาตลอดในเรื่องเหล่านี้ว่าพระเจ้าทรงเมตตาพระเจ้ารักมนุษย์อยากจะให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างทุกคนได้มีโอกาสคืนดีกับพระเจ้าจากอดีตที่พระเยซูคริสต์ยังไม่ได้มาพระเจ้าก็ให้แผนการของพระองค์ผ่านทาง โมเสสผ่านทางกฎบัญญัติต่างๆผ่านทางพิธีกรรมที่พระองค์ได้ตั้งขึ้นแต่พิธีกรรมในสมัยอดีตของคนยิวเนี่ยเป็นพิธีกรรมชั่วคราวก็คือพระเจ้าให้คนยิวเนี่ยเอาแพะเอาแกะเอาเลือดแกะเนี่ยมาถวายให้พระเจ้าทุกปีปีต่อปีปีต่อปีเป็นการผ่อนส่งหรือเป็นการที่มา ชำระบาปของตัวเองแต่ว่าไม่สามารถถาวรได้ก็คือต้องทำทุกปีจนถึงยุคของพระเยซูคริสต์พระเจ้าบอกว่าอาณาวันหนึ่งข้างหน้าพระเจ้าจะส่งพระผู้ช่วยให้รอดซึ่ง พระผู้ช่วยให้รอดผู้นี้เนี่ยมาตายเพื่อมนุษยชาติเพียงครั้งเดียวทุกอย่างจะจบสิ้นก็คือพระเยซูไม่ต้องมาตายทุกปีก็คือพระองค์ตายเที่ยวเดียว สิ่งที่พระองค์ได้กระทำคือ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลังพระโลหิตถูกฝังและเป็นขึ้นมาจากความตาย มันมีผลบังคับใช้ทันทีที่พระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วผลนี้เนี่ย มาเป็นตั้งแต่สมัย 2,000 ปีที่แล้ววันที่พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์ผลนี้บังเกิดขึ้นแล้วมนุษย์คนหนึ่งคนใดบนโลกใบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรืออนาคตข้างหน้าถ้าเชื่อในสิ่งนี้ปุ๊บเขาก็จะได้รับความรอดผ่านทางความเชื่อเท่านั้นไม่สามารถใช้การประพฤติของตัวเองเพื่อที่จะไปถึงสวรรค์ได้เหมือนคนยิวสมัยก่อนพยายามพึ่งบทบัญญัติเขาก็ไม่สามารถไปถึงสวรรค์ได้แต่เขาสามารถที่จะลบบาปของตัวเองผ่อนส่งไปเรื่อยๆตามที่พระเจ้าได้กำหนดไว้แต่พอพระเยซูคริสต์ทำภารกิจของพระองค์สำเร็จปุ๊บเนี่ย เรียกว่า อะไรสัญญาเก่าที่พระเจ้าให้ไว้ให้กับคนยิวว่าปีหนึ่งต้องเอาแกะมาถวายเป็นเครื่องบูชาเอาเลือดมาถวายให้พระเจ้าเพื่อว่าเขาจะได้สะอาดเป็นผู้ชอบธรรมจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้ก็คือแค่ปีต่อปีแต่พอพระเยซูทำสำเร็จปุ๊บกฎบัญญัติเก่าตรงนี้พระเจ้าก็ยกเลิกไป ในพระธรรม ยอห์นเนี่ยหรือในพระธรรมมัทธิวยอห์นนี่รู้สึกจะพูดไม่ชัดแต่ในพระธรรมมัทธิวจะบอกว่าวันที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขนเนี่ยในตอนที่วันศุกร์บ่าย 3 โมงแล้วพระเยซูตะโกนดังๆว่าสำเร็จแล้วพอสำเร็จแล้วปุ๊บม่านในวิหารถูกมันขาดออกเป็นสองท่อน ม่านในวิหารเนี่ยขาดออกตั้งแต่บนจรดล่างม่านตรงนี้เนี่ยเล็งถึงสมัยก่อนคนที่จะเข้าไปหลังม่านได้มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นคือมหาปุโรหิตที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้ เข้าไปที่หลังม่านเพื่อถวายเครื่องบูชาถวายเลือดที่ประชาชนชาวยิวเอามาไถ่บาปให้กับตัวเองให้กับพระเจ้าก็คือมีผู้เดียวเท่านั้นเข้าไปได้ก่อนที่มหาปุโรหิตจะเข้าไปตัวเองก็ยังต้องเอาแกะที่บริสุทธิ์เอาเลือดแกะมาถวายเป็นเครื่องบูชาสำหรับตัวเองก็คือล้างบาปให้กับตัวเองก่อนเพื่อว่าจะได้เป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้าก็คือเป็นผู้ชอบธรรมชั่วคราวนะแค่นั้นเองแล้วก็เข้าไปปฏิบัติงานที่พระเจ้าได้มอบหมายไว้ให้ดังนั้นปุโรหิตในสมัยก่อนเนี่ยถ้า สมัยก่อนใช้กฎบัญญัติก็คือถ้าทำผิดกฎตายทันทีถ้าไม่สะอาดก็ตายทันทีถ้าปุโรหิตคนไหนสะเพร่าไม่ได้ถวายเครื่องบูชาสำหรับตัวเองแล้วก็ ดุมๆเข้าไปในหลังม่านก็คือในสถานอภิสุทธิสถานห้องชั้นในเข้าไปปุ๊บตัวเองยังสกปรกอยู่ก็ตายทันทีเหมือนกันฉะนั้นพระเจ้าก็ มีแผนคือมีทำอะไรให้ทุกอย่างเสร็จสรรพเลยก็คือปุโรหิตที่จะเข้าไปในหลังม่านในอภิสุทธิสถานเขาจะเอาเชือก ผูกไว้ที่ขาของปุโรหิตแล้วก็ชุดของปุโรหิตจะมีกระพวนที่เวลาปุโรหิตทำงานในห้องชั้นในเนี่ยเดินไปเดินมาจะมีเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคนที่อยู่ข้างนอกเขาก็คอยลุ้นตลอดเวลาพอถวายเครื่องบูชาเสร็จปุโรหิตก็เดินออกมา ถ้าปุโรหิตคนนั้นได้ทำส่วนของตัวเองคือได้ถวายเครื่องบูชาสำหรับลบบาปของตัวเอง ให้ชอบธรรมจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าแค่นั้นเองนะในณเวลานั้นที่เป็นกฎที่พระเจ้าตั้งไว้เขาก็จะอยู่รอดปลอดภัยทำพิธีจนเสร็จแล้วก็ออกมาแต่ถ้าปุโรหิตคนไหนสะเพร่าไม่ได้ทำตามเงื่อนไขหรือกฎที่พระเจ้าตั้งไว้เข้าไปก็ตายเพราะว่าความบริสุทธิ์ของพระเจ้ากับความสกปรกของมนุษย์มันอยู่ด้วยกันไม่ได้มนุษย์เข้าไปปุ๊บตายเด้งทันทีแล้วพอตายปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกเขาจะรู้ว่าเฮ้ยปุโรหิตคนนี้ตายแล้วเพราะว่าเสียงกระดิ่งมันจะหยุดลง ไม่มีการเคลื่อนไหว แปลว่าตายเขาก็จะลากกันออกมาเพราะว่าไม่มีใครสามารถเข้าไปหลังม่านได้แต่เนื่องจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำภารกิจตรงนี้คือถวายตัวพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์สะอาดชอบธรรมและเลือดของพระองค์เป็นเลือดที่บริสุทธิ์เมื่อไปถวายให้กับพระเจ้าครั้งเดียวเป็นพอจากนี้ต่อไปเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วม่านในวิหารขาดออกคือ ตั้งแต่วันที่พระเยซูทำสำเร็จจะไม่มีการถวายเครื่องบูชาอีกต่อไปกฎในการถวายสัตว์เป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อพระเยซูทำกฎใหม่สำเร็จแปลว่าหลังจากนั้นถ้าคนยิวยังคงใช้ พิธีกรรมเดิม ก็คือยังคงเอาเลือดแพะเลือดแกะไปถวายให้กับพระเจ้าก็ไม่มีผลอะไรเพราะพระเจ้าไม่รับ เป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วพระเจ้าไม่รับเครื่องบูชาดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่พระเยซูพยายามที่จะบอกให้กับคนยิวในยุคนั้นให้รับรู้ความจริงว่าถ้าพระองค์มาทำให้สำเร็จแล้วคนยิวต้องเลือกเอาว่าถ้าตั้งแต่วันนั้นถ้าคนยิวยังคงเลือกที่จะใช้กำลังของตัวเองประพฤติปฏิบัติตามกฎบัญญัติต่างๆแล้วก็ยังคงไปถวายเครื่องบูชาคิดว่าสามารถที่จะทำให้ตัวเองสะอาดปีต่อปีพระเยซูบอกว่ามันจบแล้ว คำสัญญาตรงนี้พระเจ้ายกเลิกไปแล้วพันธสัญญาตรงนี้พระเจ้าไม่ใช้แล้วให้มาใช้พันธสัญญาใหม่คือมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นถึงสามารถไปถึงพระเจ้าพระบิดาได้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วพระเยซูพยายามที่จะบอกให้ชาวยิวในยุคนั้นได้รู้และตอนนี้ที่พระเยซูพูดกับสาวกคือเขาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่เข้าใจแต่พระเยซูพูดไว้เพื่อว่าคนเหล่านี้เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาจะได้นึกขึ้นได้ว่าอ๋อเรื่องนี้พระเยซูเคยบอกเราเรียบร้อยไปแล้วแล้วพูดถึงคนที่พระเจ้าเลือกสรรนะคะ คนที่พระเจ้าเลือกสรรเนี่ยหมายความว่า เราในข้อ18ว่าเรารู้ว่าผู้ที่เราได้เลือกไว้แล้วแต่จะต้องเป็นไปตามข้อพระคัมภีร์คือรู้จักทุกคนแหละที่พระเจ้าเลือกสรรไว้คำว่าเลือกสรรสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนเราก็เข้าใจว่าพอพูดคำว่าเลือกมันต้องมีคนที่ไม่ถูกเลือก แล้วพี่ก็เข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าเฮ้ยพระเยซู ไม่ได้เลือกทุกคนหรอกเพราะว่าถ้าเลือกทุกคนทุกคนก็ต้องมาเชื่อพระเจ้า อ้าวแต่ทำไมยังมีคนไม่เชื่อแปลว่าคนที่ไม่เชื่อคือคนที่ไม่ถูกเลือกแต่ความเป็นจริงนี่มันไม่ใช่นะคะความเป็นจริงคือพระเจ้าเลือกมนุษย์ทุกคน บนโลกใบนี้ให้มาได้รับความรอดแต่มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะรับเอาความช่วยเหลือจากพระเจ้าไหม คือพระเจ้าเลือกหมดแหละและถ้าคนที่ยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้ายินยอมให้พระเยซูรับใช้หรือยินยอมที่จะมาให้พระเยซูล้างเท้าแล้วก็เดินเข้าบ้านของพระองค์บางคนให้พระเยซูล้างเท้าแต่ เกิดตัดสินใจว่าเอ้ยไม่เอาละ ล้างเท้าเสร็จไม่เอาดีกว่าไม่เข้าบ้านก็เดินออกไปก็มี เดินออกไปเฉยๆนั่นแหละไม่เอาละไม่อยากเข้าบ้านแล้วก็เดินออกไปมันคล้ายๆกับคนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าข่าวประเสริฐของพระองค์มันดีนะพระเยซูมาทำตรงนี้ดีไหมดีมีคนเยอะแยะมากมายบอกโอ้ดีมากเลยดีแล้วเอาไหมไม่เอา นึกภาพออกไหมคะดีแต่ไม่เอาเขามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าเอาหรือไม่เอาดังนั้นคนที่พระเยซูบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่ถูกเลือกหมายความว่าคนที่ถูกเลือกคือคนที่เขายอมเขาเอา เขายอมรับเขาอยากจะเข้าบ้านพระเจ้าคนนั้นจะเรียกว่าเป็นคนที่ถูกเลือกแต่คนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าแล้วไม่เอา แม้เขาจะถูกเลือกแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าบ้านของพระเจ้าได้เพราะว่าเขาไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับก็มีค่าเท่ากับเขาไม่ได้ถูกเลือก ฟังแล้วมันงงๆดีนะแต่มันเป็นเรื่องจริงเนาะถ้าพี่น้องไปฟังทบทวนจริงๆมันคือเรื่องจริงอ่ะก็เขาไม่เอาไงไม่เอาก็ไม่ถูกเลือกพระเจ้าก็ไม่รู้จะทำไงพระเจ้าบอกทำเสร็จแล้วอ่ะ ข่าวประเสริฐของพระองค์หลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายคือทุกอย่างทำให้สำเร็จแล้วเป็น แพ็กเกจเลยถ้าใครเชื่อมารับเอาก็ได้ไปทั้งหมดเลยแต่ถ้าคนไม่เชื่อไม่เอาพระเยซูก็ไม่ไปบีบคอคนนั้นว่าเฮ้ยฉันทำให้เธอเสร็จแล้วเธออย่าให้ของเสียเปล่ามาเร็วๆรีบมาเอาพระเจ้าก็ไม่ทำแบบนั้นพระองค์ก็รอเวลาให้คนนั้นเนี่ยเมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าได้ยินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆข้างในจะถ่อมใจแล้วก็ยอมรับเมื่อเขายอมรับปุ๊บเฮ้เลยในพระคัมภีร์บอกเมื่อคนหนึ่งกลับใจเนี่ยสวรรค์ชื่นชมยินดีชัยโยโหหิ้วเลยทำไมต้องดีใจดีใจเพราะว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้แม้แต่คนหนึ่งคนใดบนโลกใบนี้พินาศ พระเจ้าไม่อยากให้พินาศพระเจ้าก็ลุ้นอยู่เฮ้ยเมื่อไหร่เธอจะยอมสักทียอมเหอะฟังแล้วก็ยอมเหอะถ่อมใจยอมรับเถอะว่าเธอเป็นมนุษย์เธอไม่สามารถทำตามกฎบัญญัติได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกจุดทุกขีดหรอกเธอต้องมาพึ่งฉันถ้าเธอไม่พึ่งฉันพยายามตะเกียกตะกายจนถึงวินาทีสุดท้ายลมหายใจออกจากร่างเธอก็ยังอยู่ที่เดิมที่เดิมคือที่ที่ อยู่ในความตายที่ที่ไม่มีพระเจ้าที่ที่ถูกการพิพากษาแล้วเมื่อหลังความตายวิญญาณเธอก็ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีพระเจ้าซึ่งในภาษามนุษย์เรียกว่านรก นะอยู่ในที่ที่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนี่คือสิ่งที่พระเยซู พยายามที่จะบอกให้กับมนุษย์ทุกคนได้รับรู้ตั้งแต่สมัยอดีตผู้เผยพระวจนะได้พูดถึงประกาศถึงก็คือตัวพระองค์เองนั่นแหละได้ประกาศผ่านทางผู้เผยพระวจนะจนถึงยุคที่พระเยซูเสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ก็ประกาศโดยตัวพระองค์เองหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ก็ประกาศผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์รุ่นแรกก็คือพวกสาวกกับพวกอาจารย์เปาโลแล้วก็คนต่อต่อไปจนถึงยุคของเราผู้รับใช้ทั้งหลายที่ถูกเลือกมาเพื่อที่จะประกาศถ้อยคำของพระเจ้าก็จะประกาศตามที่พระเยซูบอกก็คือพระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในเรา ผู้รับใช้ทุกคนที่ประกาศออกไปประกาศในนามของพระเยซูคริสต์ไม่ได้ประกาศในนามของเราเองฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญเป็นความห่วงใยของพระเจ้าพระบิดาที่มีอยู่ต่อมนุษยชาติทั้งหมดบนโลกใบนี้นะคะข้อที่ 20 เราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดได้รับผู้ที่เราใช้ไปผู้นั้นก็รับเราด้วยและผู้ใดได้รับเราผู้นั้นก็ได้รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา เป็นขบวนการ พระเยซูกำลังบอกถึงในอนาคตข้างหน้าเป็นขบวนการว่าใครก็ตามที่รับ คนที่พระเยซูคริสต์ใช้ไปก็เท่ากับรับพระเยซูคริสต์และณปัจจุบันใครก็ตามที่รับพระเยซูคริสต์ก็เท่ากับรับพระเจ้าพระบิดาเพราะว่าพระเจ้าพระบิดากับพระเยซูคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกันคนยิวสมัยก่อนเนี่ยเขารับแต่พระเจ้าพระบิดาแต่เขาไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์แล้วถ้าใครที่เชื่อ ฟังพระเจ้าพระบิดาและรับรู้ความจริงตั้งแต่อดีตที่พระเจ้าได้เผยพระวจนะไว้ว่าอนาคตข้างหน้าพระองค์จะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมาให้กับมนุษยชาติเริ่มต้นที่ชาวยิวถ้าชาวยิวถ่อมใจแล้วก็ติดตามมาตลอดว่าสิ่งนี้พระเจ้าได้บอกไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะยอมรับพระเยซูคริสต์ด้วยเพราะพระเยซูบอกเรากับพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันและเพราะคนยิวที่เย่อหยิ่งจองหองไม่ยอมรับตรงนี้พอทุกครั้งที่พระเยซูบอกว่าเรากับพระเจ้าพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกันปุ๊บเขาจะเต้นเป็นแบบไม่ได้เลยทนไม่ไหวเพราะว่า ในลักษณะเหมือนกับพระเยซูหมิ่นประมาทพระเจ้ามาทำตัวเทียบเท่าพระเจ้าได้ยังไงอะไรประมาณนี้ดังนั้นสิ่งที่พระเยซูพยายามบอกให้เขารับรู้ว่าฉันน่ะมาจากพระบิดานะฉันกับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเมื่ออนาคตข้างหน้าใครก็ตามที่ยอมรับพวกท่านก็คือยอมรับผู้ที่พระเจ้าส่งไปก็คือมาถึงรุ่นของพวกอาจารย์เปาโลเปโตรใครที่ยอมรับเปาโลเปโตรยอมรับอัครทูตทั้งหลายแล้วก็ยอมรับมาจนถึงปัจจุบันคือผู้รับใช้ที่พระองค์เลือกสรรไว้ก็เท่ากับเขายอมรับพระเยซูคริสต์เพราะว่าผู้รับใช้เนี่ยได้ประกาศในนามของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์อยู่ในเขาเหมือนกับพวกเราทุกคนพระเยซูคริสต์อยู่ในเราใครที่ต้อนรับเราก็เท่ากับต้อนรับพระเยซูคริสต์ใครที่ข่มเหงเราก็เท่ากับข่มเหงพระเยซูคริสต์มันเป็นเรื่องที่ปกติพระเยซูกำลังพูดถึงเรื่องความจริงนะคะในโลกวิญญาณว่าเมื่อคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าเขาจะเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์นะคะเมื่อพระเยซูตรัสดังนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงเป็นทุกข์ในพระทัยและตรัสเป็นพยานว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าคนหนึ่งในพวกท่านจะอายัดเราไว้ สมัยก่อนเราก็เข้าใจผิดอีกคิดว่าพระเยซูเป็นทุกข์เพราะว่าคนหนึ่งในพวกท่านก็คือพระเยซูกำลังเล็งถึงยูดาสอิสคาริโอที่จะอายัดพระเยซูขายพระเยซูด้วยเงินแค่30แผ่นแล้วพระเยซูรู้ล่วงหน้าด้วยแล้วพระองค์ก็เป็นทุกข์เราก็เข้าใจว่าที่พระองค์เป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่า พระองค์ สมัยก่อนนะเราเข้าใจไงว่าพระองค์ไม่อยากให้ยูดาส เรียกว่า ทรยศพระเยซูเพราะว่าพระเยซูไม่อยากเดินไปที่แดนประหารแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยเนาะพอเราเข้าใจถึง ความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษยชาติแม้คนที่ปฏิเสธพระองค์หรือคนที่พระเจ้ารู้ ชัดๆเลยว่าคนนี้ จะทรยศพระองค์พระองค์ก็ยังมีความ เรียกว่ามีความหวังมีความหวังว่ายูดาสจะกลับใจ แม้ความหวังเพียงน้อยนิดพระเยซูก็ยังคาดหวังว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆยูดาสจะกลับใจแล้วก็ไม่ไปหาปุโรหิตแล้วก็ไม่ไปขายพระเยซูด้วยเงินแค่30แผ่นแต่มันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะว่าใจของยูดาสเขาเป็นอย่างนั้นแล้วแต่พระเยซูก็มีลุ้นนะลุ้นว่าเฮ้ยถ้ายูดาสได้กลับใจเขาก็จะไม่พินาศเขาก็จะได้ รับชีวิตนิรันดร์อย่างที่พระเยซูตั้งใจให้ทุกคนได้รับมันเป็นภาพเดียวกันพระองค์ลุ้นมาตลอดจนถึงทุกวันนี้พระเยซูคริสต์ก็ยังลุ้นให้มนุษยชาติทั้งหมดบนโลกใบนี้เมื่อได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าคาดหวังว่าเขาจะถ่อมใจแล้วก็ยอมรับความช่วยเหลือจากพระองค์เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ต้องพินาศนะคะดังนั้นความรักของ พระเยซูที่มีต่อมนุษยชาติเนี่ยแม้คนที่อายัดพระองค์แม้คนที่ข่มเหงพระองค์คนที่โบยตีพระองค์คนที่ส่งพระองค์ไปตายพระเยซูก็ยังรักเขาจนถึงที่สุดจนถึงตอน ที่อยู่บนไม้กางเขนที่พวกคนมาเยาะเย้ยพระองค์บางคนก็เอาหินขว้างพระองค์ตีพระเศียรของพระองค์ คำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ที่ได้อธิษฐานกับพระเจ้าพระบิดาก็คือพระองค์เจ้าข้ายกโทษให้กับเขาด้วยเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ที่เขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรเพราะเขาตกอยู่เป็นเครื่องมือของ มารซาตานที่พยายามจะยุยงให้คนเหล่านี้ ทำการฆ่าพระเยซูแต่มารซาตานคำนวณผิดเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยมารซาตานพยายามฆ่าทุกคนที่คิดว่าเป็นพระมาสีหาที่พระเจ้าส่งมาก็ไม่มีผลอะไรกับมารเนาะฆ่าไปเหอะเพราะว่ามนุษย์เหล่านั้นก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ในพันธุ์เก่าคือพันธุ์บาปของ DNA ของอาดัมซึ่งมารจะฆ่ากี่คนก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรแต่สิ่งที่เป็นผลกระทบคือมารไม่สามารถฆ่า ผู้ที่บริสุทธิ์ได้ก็คือผิดกฎของพระเจ้าทันทีที่มารคำนวณผิดยุยงเข้าไปในใจให้กับคนยิวโดยเฉพาะพวกมหาปุโรหิตพวกธรรมาจารย์ที่ให้เอาพระเยซูไปตรึงบนไม้กางเขนทันทีที่พระเยซูตรึงและที่พระเยซูประกาศว่าสำเร็จแล้วข้อพระคัมภีร์ในปฐมกาลบทที่3ข้อ15เป็นต้นไปก็สำเร็จที่พระเจ้าบอกว่า เจ้าจะเหยียบหัวของมารแหลกคือทันทีที่พระเยซูสิ้นพระชนหัวมารแหลกเลยเขาทำผิดกฎ ของพระเจ้าฆ่าคนบริสุทธิ์ทันทีพระเยซูคริสต์สามารถที่จะช่วยมนุษยชาติให้หลุดจากมือของผีมารซาตานได้เลยโดยผ่านทางการสิ้นพระชนของพระองค์และการถูกฝังและเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นี่คือแผนการที่ล้ำลึกของพระเจ้าที่พระองค์ได้วางแผนไว้ตั้งแต่วันแรกที่มนุษย์ล้มลงในความบาปจนถึงยุคของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์มากระทำให้สำเร็จหัวใจของพระเจ้ามีหัวใจเดียวคือความรักมนุษย์มากมายรักดังแก้วตาดวงใจรักอยาก ปรารถนาให้มนุษย์ทุกคนได้ กลับใจใหม่ได้เข้ามารับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องพินาศไม่ต้องถูกพิพากษาทั้งบนโลกใบนี้และหลังความตายให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่และสูงสุดเราสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ สำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ประทานให้กับมนุษยชาติบนโลกใบนี้ ที่พระองค์ทรงวางแผนไว้เป็นพันพันปีเพื่อให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นและบัดนี้ แผนการนี้ก็ได้สำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ 2,000 ปีที่ผ่านมา แล้วจากที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและถูกฝังและเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ คนแรกที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายและผู้ใดที่เชื่อในพระองค์เขาก็จะเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจดได้เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นทายาทของพระเจ้าและสามารถอยู่บนสวรรค์ร่วมกับพระเยซูคริสต์ ได้พระองค์เจ้าค่ะและแผนการนี้เมื่อสำเร็จผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วได้เปิดใจต้อนรับพระองค์ได้รับความรอดได้เข้าไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเยอะแยะมากมายพระองค์เจ้าค่ะแต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่เขายัง ไม่เปิดใจต้อนรับพระองค์แม้หลายคนได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระองค์เขาก็ยังคงปฏิเสธพระองค์อยู่แต่พระองค์ทรงรักคนเหล่านี้และปรารถนาที่จะให้เขากลับใจใหม่ ขอบคุณพระองค์ขออวยพรให้ผู้คนเหล่านี้ได้ถ่อมใจลงเมื่อได้ยินได้ฟังถ้อยคำของพระองค์ที่เขาจะยอมรับ ความช่วยเหลือจากพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำเรียบร้อยไปแล้วเราขอบคุณพระองค์อวยพรทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่ได้เปิดใจต้อนรับพระองค์เรียบร้อยไปแล้วที่เขาจะรู้ความจริงในถ้อยคำของพระองค์อย่างชัดเจนเพื่อเขาการดำเนินชีวิตของเขาที่อยู่บนโลกใบนี้เขาจะได้หายเหนื่อยและเป็นสุขอวยพรการนมัสการของเราในเช้าวันนี้อวยพรผู้นำนมัสการอวยพรนักดนตรีนักร้องต้นเสียงอวยพรอยู่เหนือทุกบทเพลงที่เราจะร้องถวายแด่พระองค์อวยพรอยู่เหนือ Pastor นครเวชสุภาพรที่จะกล่าวถ้อยคำของพระองค์เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเลี้ยงดูพวกเราเจริญเติบโตอยู่ในทางของพระองค์เราสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ฝากพวกเราไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน